คุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาเกมผจญภัยภาพสวยแล้วก็ยังมีระบบเกมที่ดูน่าเล่น อิงจะพามารู้จักกันก่อนกับเกมที่มีชื่อว่า Lightyear Frontier ถือว่าเป็นเกมแนว Adventure ผจญภัยในสไตล์ Open World ที่จะพาผู้เล่นมาขับหุ่นยนต์ออกสำรวจตามดวงดาวต่างๆ อันรายล้อมไปด้วยเหล่าบรรยากาศที่สวยงามเลยค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้แบบ co-op ได้ถึง สองถึงสี่ คนเลย เกมนี้ก็ยังมีกิจกรรมและก็ยังมีระบบอันน่าเล่นมากมายมาให้ทางผู้เล่นได้ทำกัน เราสามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมกันทำก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการออกสำรวจเปิดเผยความลับของดวงดาว หรือว่าจะเป็นการหาไอเทมทรัพยากรต่างๆมาใช้งาน สามารถนำมา craft ของในการเสริมแกร่งให้กับหุ่นยนต์ของเราได้ และก็ยังมีระบบการสร้างบ้านที่พักอาศัย การปลูกผักที่เราร่วมด้วยช่วยกันลงมือดูแลพืชพันธุ์กับเพื่อนๆให้ดีกันได้ ซึ่งเกมนี้ก็มีระบบการปลูกผักทำฟาร์มคล้ายกับเกม Harvest Moon เลยค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังมีระบบฤดูกาล การประจันหน้ากับเหล่าเอเลี่ยน และยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เราสามารถจับพวกมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังสามารถปรับมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่ง หรือว่าจะปรับมุมมองแบบบุคคลที่สามก็ทำได้เช่นกันค่ะ และเกมนี้ก็ยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายที่คุณต้องตามมาดูกัน โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี Xbox Series X และก็ Xbox Series S รวมไปถึง Xbox One ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปแนะนำเกมสนุกๆของอิงแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เพื่อมาดูคลิปเกมสนุกอีกมากมายหลากหลายแนวที่เราพร้อมมาเสิร์ฟให้คุณได้ดูกัน สามารถมาติดตามที่ช่อง VisualGamerTH กันได้เลยค่ะ